บ้านคุณได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
นายสุรพงษ์ อินทรถาวร เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.กล่าวถึงกรณีที่มีรายงานข่าวว่าปปช.เตรียมพิจารณาชี้มูลความผิดคดีอดีต 44 สส พรรคก้าวไกล กรณีเข้าชื่อเสนอแก้มาตรา 112 เข้าที่ประชุมปปช.ในวันนี้ ว่าข้อเท็จจริงคือในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้ มีการประชุมปปช.แต่ไม่มีวาระการพิจารณาเรื่องอดีต 44 สส พรรคก้าวไกลแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามเรื่องนี้สามารถเป็นวาระลับเข้าที่ประชุมได้ โดยประธานปปช.เป็นผู้เสนอและที่ประชุมให้การพิจารณา ส่วนแนวโน้มที่จะมีการเสนอเรื่องนี้เข้าพิจารณาเป็นวาระลับหรือไม่ นายสุรพงษ์ระบุว่ายังไม่ทราบ แต่ในเรื่องของสำนวนการสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้เสร็จสิ้นแล้ว รอเข้าที่ประชุมเท่านั้น และมาติดตามความเคลื่อนไหวและผลการแข่งขันกีฬาเมื่อคืนที่ผ่านมากับคุณสุรเชษฐ์ ชมคุณครับ
ซาร่าเบสเลกสาวดาวรุ่งมือ 101 ของโลกจากเช็กเกียจารึกชื่อว่าเป็นนักเทนนิสจากรอบคัดเลือกคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์เทนนิส WTA ทัวร์ระดับ 500 คะแนนรายการของเทนนิส 2 โชที่ WTA หลังจากที่ตกรอบของปีก่อนที่จะคว้า 2 ของโลกจากเอคาเทรินา อเล็กซานโดวา นักเทนนิส 101 ของโลกและเป็นมือ 2 ของรายการจากรัสเซียมาไป 2 เซต 6-7 6-7 4-4 และ 6-1 พร้อมกับคว้าโทรฟี่แชมป์และเงินรางวัลจำนวน 125,500 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 5,936,000 บาท ผลการแข่งขันฟุตบอลลีกอังกฤษเกม รายการมี 2-1 ที่เหลือ 10 คนแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-2 ผลการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนี
มันไม่ออกขวาไปวะไอ้ห่าเอ
โดร์ทมุนด์แพ้อาร์เบไลป์ซิก 1-2 บาเยิร์นมิวนิกชนะฮอฟเฟนไฮม์เหนือบุคคล
้ย
3-1 ผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีที่น่าสนใจเลเช่ชนะอูดิเนเซ่ 2-1 แอตเลติโกแพ้อินเตอร์มิลาน 0-5 ยูเวนตุสเสมอลาซิโอ 2-2 ผลการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปนที่น่าสนใจมาดริดอินโตชนะเลบานเต้เหนือบุคคล 4-2 แอตเลติโกมาดริดแพ้เรอัลเบติส 3-1 และบาเลนเซียแพ้กรานาด้า 0-2 ขณะที่ผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเยอรมนีวันนี้อาทิตย์แดงแตกต่างกันด้วยแชมป์อีกครั้ง 2026 ที่เมืองโรอินโดนีเซียประเทศฝรั่งเศสเมซิเดียเรอัลโซเซดาด อาร์เซนอลและเชลซีเสมอกัน 4-4 ของโลกแพ้โตโนอาริอา 4-2 และก็รัฐธรรมนูญของรายการการพิจารณา2 เซตรวด 3-6 และเสมอกาเบรียล 4-7 สุรเชษฐ์ คงสุขครับ ความสำเร็จไม่สามารถสร้างได้ในวันเดียว เราต้องฝึกฝนและทำทุกวันให้ดีที่สุด แล้วสิ่งที่หวังก็จะบรรลุผล ร่วมสร้างกำลังใจในทุกเช้ากับศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบก
รับฟังข่าวครั้งต่อไปในเวลา 8 นาฬิกา และต้องพงษ์ ราชพันธ์ไทย ศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบก วิทยุเพื่อชุมชน สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีครับผม โอ้ ได้พ้อกันโดน เป็นไงเนาะ สบายดีบ่ <laughs> สวัสดีเด้อ สวัสดีครับ บ่ได้พ้อกันโดนเลยก่อนเด้อ บ่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์แหม สบายดี สบายดี บ่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์ มันก็เฮ็ดงานคู่มื้อนะ ก็เลยบ่ได้ขึ้นไลฟ์จักเทื่อ เป็นจั่งใด ทางสบายดีบ่ บ่ได้พ้อกัน โอ้ โดนแล้วเนาะ บ่ได้ไปไสมาไสพร้อมนั่น แล้วทั้งเรื่องมาเฮ็ดงาน ก็เลยลองขึ้นไลฟ์มันกันนะ แต่คราวหั่นเนาะ เฮ็ดงานเมื่อยไหมก่อน มันก็เลยบ่ได้ เฮ็ดงานเมื่อยก็เลย ใจมันก็เลยบ่อยากขึ้นลงขึ้นไลฟ์เลยล่ะ อยากไปไสก็ไปบ้าง ยังบ่อยากไป เลิกงานทีละเทื่อ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ก็เลยบ่ได้ไปไสมาไสจักเทื่อ หมู่เก่าๆ ก็เคยไปหากันตะกี้ก็บ่ได้พ้อโดนแล้วล่ะ มันก็จำบ่ได้เนาะ
ฬาภายในกองทัพบกครั้งที่ 73 ระหว่าง 11 ถึง 19 กุมภาพันธ์ 2569 ณ
ขึ้นพอได้
สนามกีฬาในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก
จัก 10 นาที20 นาทีเท่านั้นล่ะบ่ขึ้นโดนดอก
อดีตเลือกตั้งของญี่ปุ่นออกไปลงคะแนนเสียงในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ วันเดียวกับไทย ท่ามกลางหิมะตกหนักในหลายพื้นที่ ทั้งนี้ผลการเลือกตั้งแบบไม่เป็นทางการ ซานาเอะ ทาคาอิจิ นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของญี่ปุ่นคว้าชัยชนะอย่างถล่มทลาย อเมริกาขีดเส้นตายยุติศึกยูเครนมิถุนายนนี้ เตรียมจัดหารือสามฝ่ายรอบใหม่ที่ไมอามี่
สู้ๆครับพี่สันมาครับสู้ๆเนาะเนาะเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะมันก็เลย
พบกับรายการกองทัพบกเพื่อประชาชนอำนวยการผลิตโดยกรมกิจการพลเรือนทหารบก
บ่ว่ากันเด้อบ่ได้ไปไสมาไสหาเทื่อก็ได้ ฝนตกบ่ทางพุ่นน่ะทางนี้ครึ้มๆมันฝนตกไหมเมื่อคืนเนี่ย บ้านตายฝนตกยังครึ้มๆเลยเนี่ย มีแนวโน้มว่าฝนสิมาอีกได้รอบนี้
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
กับรายการกองทัพบกเพื่อประชาชนเช้าวันจันทร์ 9 กุมภาพันธ์ 2569ดิฉันวรรณ
เดินทางปลอดภัยครับครับผมเช่นกัน
สวัสดีค่ะ
ผมกิติสุขสาพลพร้อมด้วยทีมงานครับคุณดวงกมลธีรพิทักษ์คุณมาศแน่นอนคุณธนาคุณบุญส่งบุญประเสริฐและคุณสมโภชมาศวิจิตร
เด้อ คือกันคือกัน เดินทางปลอดภัย ออกไปทำงาน จั่งใดก็
ทักทายรายงานสวัสดีผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังผ่านคลื่นวิทยุกระจายเสียงของกองทัพบกทั่วประเทศครับรวมถึงคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมผ่านแฟนเพจ
อยู่รอดปลอดภัย
Facebook ทหารยืนก็ได้อยู่ในเช้าวันนี้ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคุณวรรณภาหลังจากไปเลือกตั้งเมื่อวานนี้
เฮ็ดหยังอยู่ตอนเนี้ยก่อน
เรื่องตัวผมเลยนะคะ
ลุ้นว่าฝนจะตก
อยู่บ้านหรือว่าได้เฮ็ดงานอยู่บ่
เสียง เมื่อวานนี้ก็คือพื้นที่ตำบลสมิงตำบลนครบุรีค่ะเมื่อวานค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ก็นับคะแนนก็จะผลนะคะทุลักทุเลกันพอสมควรค่ะ
ครับก็ผล การเลือกตั้งเป็นอย่างไรเชื่อว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเองก็คงจะลุ้นกันนะครับตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้มาจนกระทั่งถึงเช้าวันนี้นะครับ
ค่ะ
ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ก็ทยอยเผยแพร่ผลอย่างไม่เป็นทางการให้ประชาชนได้รับทราบแล้วนะครับหลังจากที่ ปิดหีบเป็นที่เรียบร้อยในช่วงเย็นประมาณ
ค่ะ
17 นาฬิกาคือหมดเวลาในการปิดหีบ หลังจากนั้นมา
ฝนตกฝนตกนะฮะ
ในช่วงเย็นช่วงค่ำเสียงเพลงกระหน่ำลงมาเลย
จักอันใดหน้าฝนจัก
ค่ะ
จะเรียกว่าฝนหลงฤดูก็ได้เนี่ยนะฮะ
ใดหน้าร้อน
อืมค่ะ
นะครับแล้วล่าสุดเป็นยังไงฮะ
ค่ะก็ผลการเลือกตั้งสสแบบ แบ่งเขตแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อนะคะยังไม่เป็น
ครับ
แปลกๆเพิ่งตกเมื่อวานนะครับ
ทางการเนี่ย คือเมื่อกี้เราเช็คเวลาเรียลไทม์ณขณะนี้นะคะคุณสุธี
แม่นครับมัน อากาศมันแปรปรวนเนาะ
ก็พรรคภูมิใจไทย
เป็นอันดับหนึ่ง
ได้ มาเป็นอันดับหนึ่งนะคะได้เก้าอี้สสรวมทั้งหมดเนี่ย194ที่นั่ง
ตกยามเลือกตั้ง
ครับ
แล้วก็ตามมาด้วยอันดับสองคือพรรคประชาชนค่ะ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ย 116ที่นั่ง
ทำงานอยู่ครับว่าซั้นอ๋อ
ครับ
อันดับสามเป็นพรรคเพื่อไทยค่ะ
เข้างานแล้วบ่หรือว่ายังบ่ทันได้เข้า
ครับ
ได้ทั้งหมดเนี่ย 76 ที่นั่งพรรคกล้าธรรม 46 ที่นั่งแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ 42 ที่นั่ง
นะครับนั่นก็เป็นเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
นะครับที่ทยอยกันเข้าสภาก็มีผู้สมหวังบ้างผิดหวังบ้างเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
นะครับแม้ว่าอยากจะเป็นรัฐบาลแต่ถ้าเป็นฝ่ายค้านก็
ไปสู้ไปเราการทำงาน
ถือว่าได้ทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนได้ดีครับ
เฮ็ดงานเพื่อปากเพื่อท้องเจ้าของ
ค่ะหลักประชาธิปไตยก็คือการยอมรับเสียงข้างมากแล้วก็
ครับ
ยอมรับความเห็นต่าง
ครับ
ถึงจะไม่ได้ไปตามอย่างที่อยากได้
ไอ้นี่ก็โดนโดนได้ขึ้นเทื่อหนึ่งดอก
เป็นการเมืองที่สร้างสรรค์เพื่อประชาธิปไตยที่สร้างสรรค์นะครับ
บ่ค่อยได้นี่ปานใดช่วงนี้ แต่ลงคลิปก็บ่ค่อยได้ลงอยู่
พูดถึงภาพรวมบรรยากาศการเลือกตั้ง
บ่ค่อยนี่ปานใด
ทั่วไปเมื่อวานนี้นะครับรวมไปถึงการ
คาการคางาน
ออกเสียงประชามติด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะการ
ออกเสียงประชามตินี่น่าจะ
ก็ ล่าสุดเลยนะคะมีผู้เห็นชอบประมาณ 65% จำนวนผู้ออกเสียงทั้งหมดก็คิดเป็นประมาณ
อืม
17 ล้านคนค่ะ
ครับ
ขณะที่ผู้ไม่เห็นชอบอยู่ที่ 34% อันนี้ตัวเลขกลมๆนะคะแต่ว่าจำนวนผู้ออกเสียงเนี่ยประมาณ
ครับ
9 ล้านคนนั่นเองค่ะ
นะครับซึ่งพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับเมื่อวานนี้ถ้าดูตามสื่อสังคมออนไลน์นะครับก็เห็นว่าทุกคนก็โพสต์หรืออัปเดต
ฝนตกรถติด เรื่องธรรมดาตั่วเนาะ
ค่ะ
วิถีชีวิตในช่วงเช้าวันเลือกตั้งเนี่ยนะฮะออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งตามหน้าที่พลเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยทหารเองก็ได้สนับสนุนให้ทหารทุกนายเนี่ยนะครับออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงอย่างเต็มที่เช่นหน่วยเลือกตั้งและก็หน่วยออกเสียงประชามติที่30และ31แขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพมหานครโดยใช้เต็นท์บริเวณหน้ากองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์และก็เต็นท์หน้าบริษัทสถาปนิกสมบูรณ์จำกัดเป็นสถานที่จัดการเลือกตั้งบรรยากาศทหารต่อแถวเป็นระเบียบเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
ค่ะทหารก็ประชาชนคนหนึ่งนะคะ
ครับ
ทหารกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 11 ก็เดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่บริเวณหน่วยเลือกตั้งที่ 53 แล้วก็ที่ 54 แขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพบรรยากาศก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยดีนะคะแล้วก็ที่ราชบุรีเนี่ยทหารหลายหน่วยก็ตบเท้าเข้าคูหาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ออกเสียงประชามตินะคะผู้บังคับบัญชาคือมีการปล่อยให้กำลังพล
อืม
ทยอยออกไปเลือกตั้งครั้งละ 25 นายนะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
อืม อื
ไปก็ไม่ได้คุยกับใครนะคุณสุธี
ม ครับ
ก็ให้สิทธิ์น้องๆได้ออกเสียงเต็มที่ค่ะ
ครับ ครับตบเท้าเหรอ
ค่ะ
ตบมือ
เออ
โอ้เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ทางใต้นะฮะกองทัพภาคที่4นะครับหน่วยเฉพาะกิจ ทหารพรานที่ 44
ติดแล้ว
จังหวัดสดชื่น
ค่ะ
มีความสดชื่นไหม
มีค่ะ
ครับลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจรักษาความปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนช่วงของการเลือกตั้งกำกับดูแลเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนมีความปลอดภัยสูงสุดในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยทั้ง 4 อำเภอ ประกอบไปด้วยอำเภอสายบุรีอำเภอกะพ้ออำเภอทุ่งยางแดงและก็อำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีครับ
ค่ะส่วนบรรยากาศการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนค่ะโดยทั่วประเทศเลยนะคะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีอันนี้ยกตัวอย่างอย่างพื้นที่ชายขอบที่แม่ฮ่องสอนก็คึกคักตั้งแต่เช้าของเมื่อวานนี้นะคะ
ติดแล้วก่อนเนอะ
ครับ
โดยเฉพาะผู้ที่อยู่บนดอยสูงเลยค่ะกลุ่มชาติพันธุ์7ชนเผ่าเนี่ยพร้อมใจกันสวมชุดประจำชนเผ่าออกมาใช้สิทธิ์ขณะที่หน่วยเลือกตั้งบ้านห้วยเสือเท่ามีชาวกะเหรี่ยงแล้วก็ชาวกะเหรี่ยงคอยาวก็ต่อคิวยาวแน่นตั้งแต่ก่อนเปิดหีบเลือกตั้ง8โมงอีกนะคะคุณสุธี
ฝนตกรถติดมาแล้ว
ครับ
ก็สะท้อนให้เห็นถึงว่าทุกคนเนี่ยก็รักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหนของประเทศอยู่พื้นที่ห่างไกลแค่ไหนเราก็มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ
ครับติดตามกันต่อไปนะฮะพรรคไหนจะจับมือกับพรรคไหนอย่างไรมาเป็นรัฐบาลพรรคไหนจะไปเป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ
ท่านไหนจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนอะไรอย่างไรทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เชื่อว่าด้วยจิตวิญญาณของความเป็นนักการเมืองที่มุ่งประโยชน์สูงสุดที่เกิดขึ้นแก่ประเทศชาติและประชาชนก็คงจะมีทางออกที่ดีที่งามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ไป ร่วมใจเลือกตั้งกันในครั้งนี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยราษฎรบนดอยแล้วก็พื้นที่ห่างไกลนะครับโดย ทรงดำเนินตามรอยพระยุคลบาท พระบรมราชชนกคือในหลวงรัชกาลที่9นะครับพระราชทานแนวพระราชดำริพัฒนาคุณภาพชีวิตพระสงฆ์นิกรบนพื้นที่สูงผ่านโครงการหลวงเมื่อวานนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและ ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงได้เชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโครงการสืบสานพระราชปณิธานมูลนิธิโครงการหลวงมอบแก่เจ้าหน้าที่และเกษตรกรสมาชิกในพื้นที่นะครับที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งหลวงตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่จำนวน200ชุดครับ
ค่ะภายในถุงพระราชทานก็จะบรรจุผ้าห่มกันหนาวแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคค่ะองคมนตรียังได้มอบเสื้อกันหนาวให้กับเด็กแล้วก็น้องๆเยาวชนในพื้นที่ด้วยจำนวน50ตัวนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็พร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยจากในหลวงมาอย่างเจ้าหน้าที่แล้วก็เกษตรกรในพื้นที่จากนั้นองคมนตรีก็ร่วมประชุมติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงาน
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นฝนตก
ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งหลวงค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงลำดับที่ 16 ดำเนินการมาแล้วเนี่ย 45 ปีแล้วนะคะ
อืมครับ
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2524 แล้วก็มีการพัฒนาเรื่อยมาโดยเฉพาะในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวเขา ได้มีรายได้หมุนเวียนตลอดทั้งปี แล้วก็เขามีการปลูกพืชผักภายใต้มาตรฐานเกษตรปลอดภัยด้วยค่ะ ก็คือเน้นในเรื่องของการใช้เกษตรอินทรีย์
ครับ
บวกในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่เหนือเนี่ยเขาชอบปลูกไม้เมืองหนาวนะคุณสุธี
ใช่ครับ
ผลไม้เมืองหนาวเนี่ยอร่อยนะ
ศูนย์แห่งนี้นะฮะ
ค่ะ
โอ้
ก็ยังขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคนพิการบนพื้นที่สูงนะครับดูแลประชาชนกลุ่มเปราะบางพร้อมกับเดินหน้าพัฒนาชุมชนคาร์บอนต่ำในพื้นที่
ตกแล้ว
บ้านห้วยอีกข้าง
ค่ะ
125 ครัวเรือน
ฝนตกถนนลื่น
แล้วก็อนุรักษ์เพิ่มพื้นที่สีเขียวแปลงปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาจำนวน 14 ไร่ด้วยการปลูกไม้ยืนต้นเพิ่มเติมและก็วางระบบน้ำรองรับหน้าแล้งนะครับอีกทั้งยกระดับศูนย์การเรียนรู้ทางการเกษตร
ขออนุญาตเด้อครับบัดก่อนเด้อแค่นี้เด้อขออนุญาตลงเด้อบัด
สนับสนุนการเรียนรู้งานโครงการหลวงในโรงเรียนเน้นการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างถูกกฎหมายแล้วก็อยู่ร่วมกับป่า
ขอบคุณนะครับขออนุญาต แค่นี้ล่ะเนาะ
อย่างยั่งยืนครับ
ค่ะสังเกตเห็นว่าพี่น้องชาวเขา
ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าเด้อสุขสุขคน
เขารักในหลวงมากๆเลยนะคะ
ครับก็เรียกว่าอะไรนะ อะไรนะ ในหลวงตั้งแต่สมเด็จ